ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในรายการ RAP'TUM GAMER เช่นเคย โอเย่นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะมาสอนสร้างกันอีกแล้วนั่นเองนะก็ไม่ได้สอนสร้างมานานเลยนะครับก็เล่นเอาชีวิตรอดอย่างเดียวเลยนะครับผมวันนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสดีนั่นเองนะฮะทำย้อนหลังนั่นเองนะครับก็วันคริสต์มาสนะฮะโอ้โหโอ้โหวันคริสต์มาสไม่ได้ทำสอนสร้างอะไรเลยนะฮะก็ขออภัยกันด้วยนะครับก็ไม่ได้สอนสร้างอะไรอ่ะเขาเรียกว่ารถซานตาคลอสนั่นเองนะครับวันนี้ก็เลยมาสอนสร้างรถซานตาคลอสกันนั่นเองนะฮะจะเป็นยังไงแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผมโอเค นะฮะตอนนี้ผมเล่นใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับหรือ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเอ็ด นั่นเองนะก่อนอื่นเลยนะครับใครจะเป็นภูมิภาคแบบภูมิภาคหมายถึงคือแบบพื้นที่สภาพมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับก็โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็คุณผู้ชมนะครับก็เตรียมอุปกรณ์แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะเตรียมกันให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้แหละส่วนอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นไข่อ่าลามะนั่นเองนะครับไข่ลามะนะฮะแล้วก็เชือกนั่นเองนะครับโอเคมาเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะเราก็ทำการวางอันนี้เดี๋ยวผมขอวางให้มันตรงหน่อยนะฮะวางบล็อกนี้นะครับหนึ่ง สองอ่านะครับแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางออกมาอีกนะครับหนึ่ง สอง สามอ่าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หนึ่ง สองเอาสอง สามอ่าแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับให้มันได้แบบนี้แหละนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะทุบตรงนี้ออกนะครับทุบตรงนี้ออกเลยนะครับแล้วก็วางแบบนี้นะครับ ชึบชึบชึบอ่านะฮะแล้วก็ เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราต้องวางแบบนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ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 อ่านะวางแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการอ่าตีออกมานะครับแบบนี้เลยนะฮะให้มันได้แบบนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ทุบตรงนี้ออกนะครับทุบตรงนี้ออกนะฮะ อ่านะเราก็จะได้ตูดรถอ่าตูดรถซานตาคลอสแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราใส่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่มีแมลงมาเกาะแขนเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับโอเค มานะครับเดี๋ยวเราใส่ตูดอ่าไฟให้รถซานตาคลอสหน่อยนะครับเราก็ทำการเอากรอบรูปใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับชืบอ่านะฮะแล้วก็เอาปุ่มนะครับใส่ไปตรงนี้นะครับอย่าใส่ไปในช่องนะครับถ้าใส่ในช่องมันจะเป็นแบบนี้นั่นเอง <laughs> นะฮะอย่างกับอะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็เอาออกนะครับแล้วก็ใส่ข้างๆนะครับแบบนี้นั่นเองนะฮะชึบอ่านะแล้วก็ไปใส่ข้างหน้าด้วยนะครับอย่าลืมใส่ข้างหน้าด้วยอ้าวแล้วเราได้ ไข่ไก่มาได้ไงเนี่ยโอ้นะครับแล้วก็วางตรงนี้ข้างหน้าเหมือนกันนะครับชึบอ่านะฮะชึบ ชึบโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับต่อมานะครับเราก็ทำการวางไม้นะครับแผ่นเล็กนะครับไม้โอ๊กสีขาวนะครับหรือใครจะใช้ไม้ไม้สีไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับผมจะใช้ไม้สีนี้ละกันนะครับเราก็วางตรงนี้ไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาบันไดนะครับเอาให้มันสีเหมือนกันนะครับ อ่าก็วางตรงนี้ไปนะครับอ่านะฮะ แล้วก็ข้างๆด้วยนะครับตรงนี้ชึบอ่ะนะฮะก็จะออกมาประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาบันไดมาวางตรงนี้ด้วยนะชึบโอเคนะครับแล้วก็ชึบอ่านะฮะ แล้วก็เอาอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะประตูนะครับประตูไม้เล็กๆอะนะครับมาติดตรงนี้นะครับ นะฮะ นี่นะครับแล้วก็สามารถขึ้นไปได้นั่นเองนะฮะโอ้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 นะฮะยังยังยังไม่ เขาเรียกว่าเลยเลยวันคริสต์มาสมาแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอากล่องนะครับ กล่องนะฮะมาวางตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยว อ่าจะเอาคุกกี้นะครับคุกกี้นะฮะคุกกี้ทุยนะฮะคุกกี้นะครับเอามาสักยี่สิบเจ็ดอันนะครับยี่สิบเจ็ดอันนะฮะแล้วก็อ่ะยี่สิบห้าและยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับประมาณยี่สิบเจ็ดอันนะครับแล้วก็ใส่ไปในกล่องเลยนะครับเดี๋ยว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 ชึบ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  เราเอาคุกกี้มาแสะอ่าเอามาแจกเด็กๆนั่นเองนะครับ อ่านะฮะซานต้านี่ใจดีเหลือเกินนะฮะเออนะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อมานะครับแล้วก็ทำการนะครับเอาไม้นะครับวางตรงนี้ไปเลยนะครับนี่ นะฮะวางตรงนี้ไปข้างบนนะครับ แล้วต่อมานะครับเราก็เอาไม้นะครับวางตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับชึบนะฮะ ดูกันดีๆนะเดี๋ยวผมจะทำช้าๆนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่เป็นลามะตรงนี้นะครับลามะตรงนี้นะลามะนะฮะชึบ ชึบอ่าวางให้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ชึบ ชึบอ่านะแบบนี้เลยนะครับหรือใครจะสร้างอ่าแค่สองตัวข้างหน้านะครับแต่ผมจะสร้างประมาณหกตัวละกันนะครับหกตัวนะฮะแล้วก็เว้นตรงนี้เอาไว้นะครับปึ๊บอ่าแบบนี้เลยนะฮะชึบชึบชึบ ชึบชึบอ่านะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ขาดอีกสองตัวนะครับซึ่งผมจะเอาเป็นหกตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ชึบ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 นี่นะฮะชึบชึบชึบ อ่านะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการอ่าเอาไข่นะครับไข่ลามะนะครับแล้วก็เชือกจับสัตว์นะครับผมวางตรงนี้ไปเลยนะฮะ การอ่าผมแนะนำนะครับใครจะใช้อ่าลามะสีไหนก็ได้นะครับแต่ผมใช้ลามะสีนี้ละกันนะครับ อ่านะฮะก็ถ้ามันเป็นสีขาวเราก็ฆ่ามันนะครับจนกว่าจะได้สีนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขอตัดหน่อยละกันนะครับ เอาละครับผมตอนนี้นะฮะเราก็ทำการอ่าเอาลามะสีแบบเดียวกันมาหมดแล้วนะครับผมตอนนี้เหลืออีกตัวเดียวนะครับ ก็กว่าจะได้ลามะ สีเหมือนกันนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็อือฆ่าอีกตัวตัวสุดท้ายอือเรียบร้อยนะครับผมแน่ลาก่อนเลยลาลานะครับผมแหมมาเป็นชื่อมันเลยนะฮะลามะนะครับ ลากอยนะลากอย นะครับโอ้ยังไม่ได้อีกอือคัด <laughs> เดี๋ยวอือนะครับ คราวนี้แหละมันต้องเป็นสีเดียวกันนะครับ เชื่อผมไหม อ่าคอยดูนะ นี่บอกแล้วเป็นไงโอ้โหโคตรฟลุกอะนะครับ สีเดียวกันจริง ๆด้วยนะครับมาเราไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ไปก่อน นะฮะแล้วก็เมื่อกี้เราฆ่าได้หนังใช่ไหมเราก็เอาเชือกนะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ อ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเชือกนะครับ เอาโยงตัวนี้นะครับ โยงตัวนี้นะฮะปึ๊บมาใส่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฮึบ แล้วก็ตัวนี้นั่นเองนะครับ ส่วนอีกสองตัวนะครับ แล้วก็โยงตรงนี้นะครับ มาใส่ข้างหลังตรงนี้อ่านะครับ หรือใครจะใช้แค่สองตัวก็ได้นะครับ ข้างหน้านะครับ แล้วแต่นะครับ ผมใช้หกตัว แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ด้วยอื้อนี่นะฮะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับรถซานตาครอสนะครับผม อ่า นะฮะก็เสร็จแล้วนะครับเป็นเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถอ่าซานตาครอสนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะอย่าลืมกด subscriber นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจผมนั่นเองนะ แล้วก็ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจาก RAP'TUM Gamer เช่นเคยนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมสอนสร้างอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ description เลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านแน่นอนนะฮะ ก็ติชมกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดอ่ากระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อ อ่าดูคลิปก่อนใครๆนะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ